ถ้าเปรียบเมืองคือบ้านส่วนต่างๆของเมืองก็คือห้องต่างๆภายในบ้าน มาทำความรู้จักบ้านหลังนี้ให้มากขึ้นไปกับเรา Urbanroom ครับ โอเคครับวันนี้ครับพี่บอมเราก็ยังอยู่กับ
อืม
episode ของการไปเที่ยวตลาดเหมือนเดิม
ยังอยู่กันที่ตลาดครับ
ใช่ครับ
<laughs> ชอบมากเลยอ่ะ EP ที่เกี่ยวกับการไปหาของกินอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ครับมันเหมือนเราได้กินแล้วก็ได้เที่ยวด้วย
ใช่
ก็คือวันนี้เราจะไปกันที่ตลาดที่มีชื่อว่าอะไรครับพี่บอม
ตลาดโต้รุ่งขอนแก่นครับ
ที่ผมอยากจะชวนพี่บอมไปเนี่ย
อืม
มันมีความน่าสนใจในเรื่องของความคิดเห็นหลากหลาย แล้วก็ความเป็น
อืม
street ที่มันมีการขายของบน
อ่า อ่าอ่า walking street
street ใช่ไหม walking street ใช่
อ่า ถือว่าเป็น walking street จะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะอันแรกๆของอันแรกเลยแล้วกัน
อืม ครับผม
ของจังหวัดขอนแก่นนะ
ซึ่งผมรู้สึกว่ามันมีเรื่องที่เราจะต้องมีการถกเถียงกันแน่นอนในการไปตลาดครั้งนี้
อืม
บางอย่างที่เราไปเห็นอยู่ปัจจุบันแล้วก็ที่มันเป็นอยู่
อืมอืม
หรือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
อืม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 
มันมีแบบ หลายคนที่เขาพูดถึงถกประเด็นกันเยอะแยะมากมายเลย
อืมอืมอืม
ผมเลยอยากจะฟังพี่บอมว่าพี่บอมเนี่ยมีแนวคิดหรือว่าข้อคิดยังไงเกี่ยวกับตลาดโต้รุ่งตัวนี้ด้วยครับผม
อืม อืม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 เดี๋ยวไปคุยกันที่หน้างาน
ใช่เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ตัวตลาดกันก่อนครับว่าที่ตลาดโต้รุ่งมีอะไรบ้างครับ
อืม
ติดตามกันได้เลยครับผม
ไป
ไปครับ โอเคครับ
โอเคครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันบริเวณถนนรื่นรมที่เป็นที่ตั้งของตลาดโต้รุ่งของเราที่อยู่ด้านหลังเราตรงนี้
อือฮึ
นะครับ เอาคร่าวๆก่อนสงสัยอย่างหนึ่งพี่บอมคิดว่าคำว่าตลาดโต้รุ่งเนี่ยมันแปลว่าอะไร
ก็ น่าจะเป็นตลาดที่เปิดกันยันเช้าอะไรอย่างเงี้ยโต้รุ่งอารมณ์เหมือนแบบทำงานโต้รุ่งอ่ะ
แบบจากเย็นวันหนึ่งจะถึงเช้าวันหนึ่ง
ใช่ใช่เพราะว่ารู้ว่าตลาดเนี่ยเปิดดึก
โอเค
อืม
พอดีว่าเราไปเดินตลาดมาแล้ว
เออ
แต่เขายังไม่ตั้งของไม่เสร็จกันเลย
เออ
<laughs> เราก็เลยเดินมาที่ร้านอะไรครับพี่บอมตอนนี้เราอยู่
ชื่อว่าร้านติ๋มนมสด
ติ๋มนมสด
ครับก็เป็นอีกร้านที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งแล้วกันก็อยู่ใกล้ๆกับตลาดนี่แหละครับเดินออกมานิดหน่อย
ใช่ครับ เดินมาประมาณ5 นาทีครับก็ถึง
จุดเด่นของร้านนี้
ถ้าถาม
ชอบอะไร
ผมนะ ความเก่าของอาคารแล้วกัน
<laughs> อ่าชอบในบรรยากาศ
คือมองเข้าไปในร้านนะจะเห็นว่าเขาประดับตกแต่งร้านให้ได้แบบเป็นธีมแบบความเก่า
อ่าฮะ อ่า
มันดูแบบอบอุ่น มันดูแบบ
อ่าอ่านึกออกนึกออกนึกออกดูเหมาะกับการแบบกินนมกินขนมปัง
ดูบรรยากาศดีมากนะฮะ ใช่ใช่ใช่
<laughs> แต่เขาบอกว่าร้านเนี้ยขนมกับน้ำก็อร่อยมาก
ใช่ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวเราสั่งไปละเดี๋ยวเราจะมาอีกอันนึงนะถ้าเป็นพี่นะถ้าที่ชอบนะ
ครับ
มันเป็นร้านนมที่มีดนตรีสดเลย
ฮะ
รู้ไหม
ผมไม่รู้ เอ้ามีดนตรีสดด้วยเหรอ
ใช่ฮะทุกคนร้านเนี้ยเป็นร้านนม ที่มีดนตรีสด
แสดงว่า
คือเป็นแบบวงเป็นแบบ folk song เลยอะจริงจัง
ตอนผมมาผมไม่เจอไงก็เลยไม่รู้โอ้
อยู่ข้างหลังที่โฟนั่งเนี่ยแหละ เนี่ยทุกคน
อ๋อตรงนี้
เนี่ย มีอุปกรณ์เตรียมอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ
อ๋อ
ก็ถ้าเกิดใครมาในช่วงแบบ ตอนนั้นเคยมาประมาณ2 ทุ่มก็จะเจอ
อ๋อครับ
คิดว่าน่าจะเป็นช่วงหัวค่ำแหละ
เปลี่ยนบรรยากาศจากปกติเราจะไปหาร้านชิวๆนั่งดื่ม drink กันเนาะเราเปลี่ยนมาเป็นนั่งดื่มนมแล้วก็ฟังดนตรีสดโอ้โห
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นคิดว่าน่าจะเป็นร้านเดียวนะ
อ่าเป็น signature ที่แบบดึงดูดคนได้เลยได้ด้วยแหละ
ดีดีชอบ ก็ใครผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็มาลองดูได้นะครับสำหรับติ๋มนมสด
ครับ ดื่มนมสดเดี๋ยวเรารอเวลาไปตลาดกันครับ
มา โอเค
A few moments later.
ตอนนี้เราก็กลับมาอ่ะเดี๋ยวผมบอกก่อนก็คือตลาดโต้รุ่งเนี่ยครับจริงๆเริ่มเปิดตั้งแต่4
อืม
โมงครับ
อืม
แล้วก็ยาวไปจนถึงใช่ครับ4
4 โมงเย็น
โมงเย็น <laughs> พูด4 โมงเย็น
4 โมงเย็น
แล้วก็ยาวไปจนถึงประมาณตี 1เลยครับที่ผมรู้
ที่สำคัญก็คือเปิด4 โมงก็จริงนะครับแต่ว่าแนะนำให้มาสักประมาณ6 โมงเย็น
อ๋อ อืมใช่ใช่ใช่
นะ นะ
แบบเรา
เดี๋ยวจะเป็นแบบเราเมื่อตะกี้นี้
ที่เรามาแล้วแบบอ๋อต้องเดินไปหาที่อื่นเออรอก่อนแล้วกัน
เออใช่อ่ะ
เรื่องโซน
อ่ะ
ก็คือมีการแบ่งโซนไว้2โซนครับก็คือมีโซนของกินแล้วก็โซนขายของใช้ครับผม
อ่าฮะ อืม โอเคคิดว่าด้วยข้อจำกัดของพื้นที่ด้วยอ่ะ
อืมจริงๆครับ
ก็เลยแบ่งอย่างนั้นเลยแบบฝั่งหนึ่งไหม
ใช่ครับฝั่งละ
เหมือนกับว่าฝั่งหนึ่งก็จะเป็นของกินตลอดทั้งฝั่งเลยแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น
ของกินเลยอาหารเลยอ่า
ข้าวของเครื่องใช้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อีกทั้งฝั่งเลย
อืม
แบ่งกันง่ายๆอย่างนี้เลย
และของกินเนี่ยมันไม่ใช่แบบของกินที่ทำสำเร็จรูปด้วยนะ
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นร้านที่แบบทำกันจริงจังเลยจานต่อจานเลย
อืม อืม
อ่า
อืมฮึ
ซึ่งผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจตรงนี้แหละที่ทำไมคนถึงเลือกที่จะมาตลาดโต้รุ่งกัน
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
อืมครับเดี๋ยวเราเดินไปหาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจ
ไป ทางนี้ก่อนไหม
ครับได้ อันนี้ก็เริ่มแบบ
อืม
ขายตรงตึกก็จะเป็นร้านขายของเสื้อผ้า
อืม อืม อันนี้คือโซนที่บอกว่าเป็นโซนข้าวของเครื่องใช้เนาะ
ใช่ครับ
อืม
ส่วนใหญ่ผมมองเห็นก็เป็นพวกของใช้เป็นพวกเสื้อผ้ารองเท้านะครับ
อืมอืม
เสื้อผ้ารองเท้าส่วนใหญ่ที่ขายกัน
อืม อืมกระเป๋าน้ำหอม
อืม
แล้วก็มีแบบปนๆแบบพวกขนมนะ
อืมใช่ครับมีแบบขนมมาวางไว้ใกล้ๆด้วย
อืม อืม
เอาเข้าจริงที่นี่จริงจังเรื่องการกินมากกว่าผมรู้สึก
ใช่เนี่ยหมดละเมื่อกี้เราเดินมาคิดว่าแบบประมาณ
หมดแล้ว
30% อ่ะเป็นเรื่องของใช้นะ
ครับ
อีก 70%น่าจะเป็นเรื่องของกิน
70 ของกิน ดูซูชิเนี่ย ซูชิน่ากินมาก
อืม
แต่ ที่เรามาที่เนี่ยเหมือนพี่บอมมีร้านที่แนะนำผมด้วยแอบเดินผ่านแล้วบอกว่าต้องไปกินร้านนี้
อืม ใช่ใช่ใช่ มีคนบอกมาเดี๋ยวไปดูเป็นร้านส้มตำเป็นร้านส้มตำ
โอเค โอเคครับได้ได้ได้เลยผมอยากกินอะไรแซ่บๆพอดี
อืม เออแต่นี่เห็นอย่างนี้เยอะเนาะ
ใช่ครับขายกันเยอะมาก
เป็นแบบน้ำลำไยแล้วก็แบบเป็นแบบปั่นๆอะไรเงี้ย หมุนตลอดเวลา
ใช้เครื่องอันเดียวกันหรือเปล่าแบบ
เออน่าจะเป็น
สั่งมาจากแบบ ที่เดียวกัน
ใช่ใช่
หอยทอด ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าร้านส้มตำราตรีนะครับที่พี่บอกว่าเป็นร้านอาหารที่มีคนแนะนำมาให้มากินร้านนี้
ใช่แล้ว เป็นแนะนำมาใช่จริงๆก็เป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วแหละ
อ่า อ่าส่วนผมก็จะมีร้านข้าวขาหมูถาดที่ใกล้ๆกันข้างๆกันเลยซึ่งอร่อยมากผมเคยมากิน
โอเค เดี๋ยวเราจะได้เห็นอาหาร
อ่าใช่
สั่งไปแล้วนะครับ
แต่ก่อนอื่นเลยเราเข้ามาสาระของเราก่อนแล้วกัน
อืม อืมอืม
ที่พี่บอกพูดตอนแรกครับที่บอกว่าตลาดเนี้ยเป็นตลาด walking street มันคือยังไงล่ะครับ
คำว่า walking street เนาะตามชื่อเลยมันก็คือถนนคนเดิน
อืม อืม ครับ
มันมีอยู่สองแบบ
อืม
อันแรกคือถนนคนเดินที่เป็นถนนคนเดินจริงๆก็คือไม่มีรถเลยซึ่ง
อืม
ส่วนใหญ่ไอ้พวกถนนที่ไม่ให้รถเข้าไปเลยอ่ะมันก็จะมีการค้าขายต่างๆนานาอยู่ในพื้นที่ถนนนั้นกับอีกแบบหนึ่งก็คือแบบที่ตลาดโต้รุ่งอันนี้
อืม อืม ครับ
ก็คือเป็นถนนคนเดินที่ชั่วครั้งชั่วคราว
อืม
ก็คือมีการปิดเพื่อวัตถุประสงค์ของการเนี่ยจัดเป็นตลาดขายของกันก็คือจะจัดทุกเวลาตามที่คุยไปตอนแรก
อืมอืมครับใช่ครับ
อย่างของในประเทศไทยก็มีหลายที่นะ
อืม
นอกจากที่นี่แล้วเนี่ยจังหวัดอื่นๆก็มี นะฮะอย่างที่ดังเลยก็ Walking Street พัทยา
อ่าเข้าใจเข้าใจ
นึกออกไหม อันนั้นก็จะคล้ายๆกับของเราก็คือเป็นการปิดถนน
แบบ ช่วงเช้าจะมีรถผ่านได้ตลอด
มีการผ่านได้ในช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็พอตอนเย็นใช่ไหมก็จะปิดถนนแล้วก็จัดเนี่ยครับเป็นกิจกรรมขายของเปิดหน้าร้านกันคึกคัก
อ่า อ่าอ่า ก็จะปิด อ๋อ อืม
ในมุมของเรานะมันเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน
อืม อืม
ที่มีการปิดถนนน่ะ เพื่อทดลองทำเนี่ยกิจกรรมอะไรบางอย่าง
อืม อืม
ไม่จำเป็นนะว่าต้องเป็นตลาด
ครับ
อาจจะเป็นการทำกิจกรรมอย่างอื่นก็ได้แต่ว่ามันเป็นการใช้พื้นที่ถนนในเมืองเนี่ยครับให้มันหลากหลายมากยิ่งขึ้น
อืม ครับแบบ feeling ว่าตรงจริงๆตรงเนี้ยคนก็ไม่ค่อยผ่านกันหรอกแต่ถ้าเกิดว่ามันถูกเอานำมาใช้ประโยชน์ในด้านอื่นอย่างเช่นทำตลาดแบบเนี้ย
อืม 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 อืม
มันก็จะช่วยส่งเสริมบริเวณรอบๆด้วยเนาะแบบอาคารใกล้ๆก็มี
อืม
สิทธิ์ที่จะเปิดร้านค้าขายของได้หรือแม้กระทั่งถนนเนี้ยอาจจะปรับสภาพพื้นผิวถนนให้กลายเป็นถนนที่มีความน่าสนใจมากขึ้น
ต้องต้อง ต้อง
อา
ต้องเรื่องสำคัญเลยเมื่อกี้ผมพูดไปละก็คือการปิดถนนแล้วก็ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างเนี่ยต้องคำนึงถึงคนที่อยู่สองฝั่งถนนนั้นให้ดี
อืม อืม
เพราะว่าคนจะได้ประโยชน์กับเสียประโยชน์อ่ะมันก็คือคนตรงนี้แหละการจัดกิจกรรมหรือการปิดถนนแล้ว คนที่อยู่ริมสองฝั่งถนนเนี่ย
อืม
ไม่ได้ประโยชน์เนี่ยก็อาจจะมีปัญหาได้
อาใช่ๆ
<laughs> เพราะว่าอย่างตลาดโต้รุ่งขอนแก่นเองเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
อืมสถานที่
เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเห็นส้มตำแล้วแป๊บนึง แป๊บนึงเห็นส้มตำแล้ว
โอเค
โอเคเมื่อกี้แวะไปสังหารมา <laughs> ก็เมื่อกี้พูดถึง เรื่องของการปิดถนนเนาะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะย้ำว่าถ้าจะปิดถนนจัดตลาดหรือจัดกิจกรรมอะไรก็ตามเนี่ย
อืม
ต้องคำนึงให้มากๆถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับ พื้นที่สองฝั่ง
ใช่
จะได้ไม่มีปัญหา
อืม
ไม่ใช่อะไร
เหมือนเราต้องคำนึงถึงคนที่อยู่ก่อนด้วยถ้าจะจัดอะไรสักอย่างมันจะได้ไม่เป็นการรบกวนไม่เป็นการทำให้สภาพแวดล้อมที่อยู่ตรงนั้นอ่ะมันเปลี่ยนแปลงไปขนาดมากขนาดนั้นอ๋อ
<laughs> ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง อืม ถูกต้องถูกต้อง
เข้าใจได้ง่าย
คือมันก็ดูง่ายๆอ่ะถ้าคนข้างๆเขา ได้ประโยชน์จากกิจกรรมที่เกิดขึ้นอ่ะมันก็วินวินอ่ะ
อืม ครับ อืมใช่ใช่
มันก็ต้องคิดแบบนี้
อืม โอเคผมเห็นอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาที่พอพี่บอกผมพูดเรื่องนี้มาปุ๊บ
อืม อืม
เวลามีตลาดมันก็ต้องมีปัญหาอยู่แล้วแหละ
อืม อืม
คือที่เห็นได้ชัดเจนก็คือเรื่องการจอดรถ
อืม
คือการจอดรถที่เนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่าแบบยังไม่มีการแบ่งโซนนิ่งที่ชัดเจนเนาะทั้งที่เราก็บอกอยู่ว่ามันมีสถานที่ที่จะทำให้เราไปจอดรถได้เนาะก็คือไปที่
อ่า มีฮะอยู่ข้างๆถูกต้องถูกต้องก็คือไปจอดมีที่จอดรถใต้ดินจอดแล้วก็
ข้างๆก็คือตรงตลาดเทศบาลหนึ่ง อ่า ใช่
เสียค่าบริการนิดหน่อยแล้วก็เดินทะลุมาตลาดได้เลย
อ่า อืมอืม แต่ที่ผมเห็นก็คือว่าเขาแบบตอนเนี้ยมันจอดแบบสเปะสปะกันมากไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์หรือว่าแม้กระทั่งรถยนต์เนี่ย
อืม อืม
มันหาที่จอดรถได้ยากแล้วก็มันเป็นการกินพื้นที่ของ บริเวณถนนไปด้วยบางครั้งเนี่ย
ใช่ใช่คือคนมาใช้ตลาดเขาก็โอเคแหละเขามาจอดใกล้ๆสะดวกใช่ไหมแต่ว่า
อืม
คนที่เขาอาจจะขับรถผ่านอะไรเงี้ยเขาก็มองว่ามันเป็นปัญหา
ใช่ใช่ครับ
ก็คิดว่าต้องจัดการอ่ะ
อืม
ต้องจัดการที่ทางให้มันเพียงพออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ต้องมีจุดบริการแหละ
อืม อืม
ว่าตรงไหนจะจอดรถได้บ้างและที่สำคัญนะ
ครับ
ทำที่จอดรถแล้วอย่าลืมทำ ทางเชื่อมระหว่างที่จอดรถกับพื้นที่
อาใช่ใช่จากที่เราเดินมาเนี่ยรู้เลยว่าแบบทางข้ามน้อยมาก
<laughs> อ่า
ทางม้าลายอะครับไม่ค่อยเห็นแล้วก็มันรู้สึกเดินแล้วแบบต้องระมัดระวังจริงๆใช่
อ่าอ่า อ่าใช่ใครจะอยากไปจอดอย่างเงี้ยคือง่ายๆนะ
<laughs> อืม
ทำที่จอดรถแล้วอยากให้คนไปจอดใช่ไหมก็ต้องทำ จุดเชื่อมต่อ
อืมถูกต้องครับ
ทำเส้นทางการเดินระหว่างที่จอดรถ
อืม
กับพื้นที่ปลายทางก็คือตลาดโต้รุ่งเนี่ยให้มัน
ครับ
สะดวกให้มันปลอดภัย
อืม
แค่นั้นเอง
อืมโอเค เดี๋ยวเราขอตัวไปทานข้าวกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันว่าวันนี้ตลาดโต้รุ่งเนี่ยมีความน่าสนใจแล้วก็มีอะไรบ้างละกัน
โอเคเลย
นะครับเจอกันครับ โอเคครับ เราก็กินข้าวกันเรียบร้อยแล้ว
อิ่มอร่อย
อืมเป็นไงบ้างครับพี่บอมสำหรับการมาตลาดโต้รุ่งในวันนี้
ส่วนตัวนะถ้าถามว่าชอบเพราะอะไร ก็คือชอบเพราะว่ามันเป็นลักษณะของถนนคนเดิน
ครับ
มีพื้นที่ให้นั่งกินแบบเยอะๆอะเรานั่งอยู่ข้างนอกเป็น outdoor
อืมอืม
เป็นแบบแบบเปิดๆอะไรเงี้ยอันนี้คือ ลักษณะของตลาดโต้รุ่งรื่นรมที่เราชอบ
ครับ
กับอีกอันนึงนะชอบเลยก็คือรู้สึกว่ามันไม่ได้มีเยอะมากอะ
อืม
หมายความว่า เราไม่ต้องเลือกเยอะ
อ๋อไม่ต้องเลือกเยอะ
เรามาถึงเราก็เนี่ยมองทีเดียวแล้วเราเห็นหมดเลยว่ามันมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างอ่า
เดินไปนิดหน่อยดูครบแล้วตัดสินใจได้เลยว่ากินอันนี้กินอันนี้กินอันนี้
อืมอืมอืม แบบเดินแป๊บเดียวก็เจอทุกอย่างครบเออใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยรู้สึกว่ามันก็คล่องตัวดีเหมาะสำหรับแบบคนเมือง
ครับ
ซึ่งตำแหน่งมันก็เลยเหมาะไงมันตั้งอยู่กลางเมือง
อืมตั้งอยู่ใจกลางเมืองด้วย
ใจกลางเมืองขอนแก่นจริงๆ
อืม
เหมาะกับแบบคนเมืองที่แบบเร่งรีบ
อ่าแบบเพิ่งเลิกงานแล้วว่าไม่มีเวลาทำอาหารก็มาที่นี่กัน
ใช่ใช่แป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงทำทุกอย่างเสร็จกลับบ้านนอนได้เลย
ครับอืมอ่ะถ้าสำหรับผมนะ ผมมองความรู้สึกเลยว่าที่ชอบนะ มันจะมีชอบกับไม่ชอบแล้วกัน
อืม
ที่ชอบก็คือว่า
อืม
มันที่ผมบอกมันเลือกกินได้ง่ายมาก แล้วมันก็รู้สึกว่าเป็นการนั่งกินที่แบบ ชิลๆ
อืม
มันไม่ได้ถูกกดทับจากอาคารหรือหลังคามาก
มันเป็น outdoor อย่างที่บอก
เป็น outdoor แล้วมันรู้สึกแบบเปิดโล่งคุยกันเสียงดังได้ตลอดเวลา
อืม ใช่
หรือแม้กระทั่งการหาของกินที่ง่ายๆ อีกทั้งผมรู้สึกว่าแบบตรงบริเวณเนี้ย แอบเสียใจเหมือนกันถ้าเกิดว่ามันจะไม่มีอยู่แล้ว
อืม ที่เราคุยกันใช่ไหมว่ามันมีคดีกันอยู่อะไรเงี้ย
อ่า เออเคยได้ยินมา
จริงๆเรื่องนี้มัน30-40 ปีแล้วนะ
อืมเหมือนเป็น
ที่บอกว่าจะย้ายออกจากตรงเนี้ย
อ่า
แต่ก็
ยังไม่ย้าย
ยังไม่ได้ย้ายสักทีเห็นบอกว่าจะมีแบบอาจจะย้ายไปที่ใกล้ๆเช่นแบบต
อืม
ลาดสดอีกแห่งนึงอะครับอยู่ใกล้ๆชื่อตลาดหนองไผ่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
แต่ก็ยังไม่ย้าย
แต่ยังไม่ย้ายก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่
ถ้าย้ายเขาเสียดายนะ
ซึ่งย้ายไปก็เสียดายครับเหมือนกับเป็นแหล่งอาหารของคนเมืองเลยทีเดียวตรงเนี้ย
อ่าอ่า
แบบถ้ามันย้ายไปคนเมืองอาจจะแบบไม่มีที่กินข้าวกันแล้ว
อืม
หาที่กินข้าวยาก
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกได้เลยว่าที่เนี่ยยังเป็นที่สถานที่แบบตลาดนัดที่ ทุกคนให้ความสำคัญคือมันเหมือนเป็นแบบ
อืม
จุดรวมคนของกลุ่มคนหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นครอบครัว
อืม
เป็นเพื่อน
อืม
เด็กๆหรือว่าแม้กระทั่งแบบทุกเพศทุกวัยครับจะมากินข้าวกันที่นี่
อืม อืม อืมอืม
มันเป็นเหมือนสร้างกิจกรรมให้กับเมืองไม่เงียบ
อืม
เมืองมันยังแบบมีชีวิตชีวาอยู่ตลอดทั้งวัน
อืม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  อืมอืมเห็นว่าเงินสะพัดวันหนึ่งนี่หลายแสนนะ
นี่แหละ ใช่ครับใช่ใช่
พ่อค้าแม่ค้ากว่า200คนน่ะที่ได้ขายแล้วก็ได้เงินจากตรงนี้มีคนมาน่าจะหลักหมื่นคนต่อวันนะที่เป็นคนแบบลูกค้ามากินอันนี้ตัวเลขของเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ
อืม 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 อืม
เห็นด้วยกับโฟนะที่ว่าถ้าตรงนี้ต้องหยุดไปหรือย้ายไปที่อื่นก็อาจจะน่าเสียดายแต่ว่าถ้าให้พูดต่อจากโฟคือว่ายังไงก็ต้องปรับปรุงแหละคือมันก็มีปัญหาแหละ
อืม
ที่ไหนมีตลาดเนาะมันก็มีความ
อืม
เขอะ
ความวุ่นวายอยู่แล้วอ่า
ในตัวมันเอง มีความวุ่นวายในตัวมันเองเพราะฉะนั้น ถ้าจะอยู่ร่วมกันได้อย่าง
อืม
happy มีความสุข
อืม
ระหว่างคนที่แบบเป็นพ่อค้าแม่ค้าระหว่างคนที่ เป็นเจ้าของพื้นที่ที่อาจจะไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้เปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องคุยกันก็ต้องหาทางออกก็ต้อง
ครับ
พัฒนาพื้นที่อ่ะให้คนที่ ทั้งอยู่ทั้งคนที่ขายมาขายช่วงชั่วคราวเนี่ยได้ประโยชน์จริง
อืม feeling เหมือนกับการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน
ถูกต้อง
จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆ
ถูกต้องแล้วก็
เพื่อที่จะทำให้ที่เนี่ย มันออกมาได้ตรงตามความต้องการของประชาชนโดยรอบ
ใช่
อ่า
ใช่คือมันมีจุดร่วมแหละเพียงแต่ว่า
อืม
ต้องคุยกัน
ครับ
ต้องหาทางออกร่วมกันมีคนกลางเข้ามาช่วยในการเจรจาอะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญคิดว่า
อืมใช่ใช่ใช่ อืม
คนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดก็คือคนที่มาใช้บริการด้วยประชาชนในเมืองนั่นแหละที่จะมีที่กินที่
ถูกต้องครับ
เรียกว่าสะอาดที่สะดวก
อืม
แล้วก็
แล้วก็คุ้มค่า
คุ้มค่าถูกต้องและที่สำคัญนะครับ
อืม
อาจจะดันเป็นอาจจะไปถึงเรื่องของการท่องเที่ยวได้ด้วย
อ่า
เพราะว่าล่าสุดได้ยินว่านายกเศรษฐา
ก็เคยมาใช่
ก็เคยมานะครับแสดงว่ามันก็ต้องมีชื่อเสียงในตัวมันเองประมาณนึงถูกต้องอย่างถนนคนเดินที่
ไฮไลท์แหละอืม
กรุงเทพหรือเอาเมืองไกลๆอย่างเช่นแบบหัวหิน
ครับ
หรือพัทยาอะไรเงี้ยเขาก็ทำได้ให้มันกลายเป็นแบบ
อืม
ตลาดที่มีชื่อเสียงแต่ว่าถ้าไปดูก็จะเห็นว่ามันพัฒนากันไปไกลแค่ไหน
อืม
ของเราก็ทำได้
ใช่ครับผมมองว่างั้นมันต้องทำได้แน่แหละ
หวังว่า
ก็สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วครับกับ EP ตลาดอีก EP หนึ่งก็ยังมีอีก เหลืออีกนะ
ยังเหลืออีกยังเหลืออีกยังเหลืออีก
ยังไปไม่ครบ ซึ่งก็ฝากติดตามด้วยนะครับกับ Urbanroom ของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย คัด